ทำตัวดีๆค่ะเป็นดาราค่ะ
ได้คนละด้านเลยค่ะ
ทำตัวสวย ทำสวยๆค่ะแม่ สวยจ้า
โอเคไหมครับ
แล้วต้องพี่ช่วยไหมพี่อาร์ต
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าขยับมาได้อีกค่ะผม
พี่ปูต้องนั่งเลยโอเคค่ะ
ยาเข้ามาอีกเหรอ
ตัวมันอาจจะเข้าไปไหมพี่ฟินถือได้เหรอลูก
ได้
ได้น้องฟินถือได้
ถือให้ไหมนะ
มา
ถือให้ได้นะ
ฟิล
จะได้ไม่ต้องคุกเข่า
เอาเลยค่ะ
ไม่มีจะไปห้างสบายใจได้
จ้า
อ่ะค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้มาถึงวันจริง อ่ะค่ะเป็นไงคะวันนี้มาถึงวัน
บุญ
เข้าโรงจริงๆแล้ว
ดีใจครับผมถามโอ้หรือถามฟีนฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
ก็ดีใจก็ดีใจก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
เออ
อืม
เป็นไงคะพี่อาร์ตเป็นไงบ้าง
ครับก็หายเหนื่อยครับผมเมื่อวานยังไม่ได้ดูรอบสื่อแต่น้องๆดูเราบอกว่าสนุกมาก
สนุกมาก
ครับ
สนุกกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ
เมื่อวานคนที่ได้ดูรอบเสือค่ะ ดูแบบเห็น reaction แฟนๆเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีค่ะรู้สึกว่าแบบว่าตอนแรกฟินคิดว่าแบบ ต้องกลัวแน่เลยต้องปิดตาตลอดแน่เลยอะไรเงี้ยสรุปว่ากลายเป็นว่าแบบก็ขำแล้วก็ซึ้งแล้วก็มันมีครบรสจริงๆอะค่ะอยากให้ทุกคนมาดู
แต่ละคนเป็นยังไงเอาความรู้สึกแต่ละคนเลยดีกว่าค่ะ
ความรู้สึกโอ้ครับก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยที่แบบทุกคนตั้งใจทำงานกันมาอะไรเงี้ยก็แบบประทับใจ ทั้งหลายๆตัวละครเลยครับในเรื่องอะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งสามคนนี้เลย
สำหรับแต่ละคนคนรอบข้างที่มาดูเป็นยังไงบ้าง
ก็เท่าที่ดู reaction เมื่อวานก็ทุกคนก็ดูสนุกมากๆครับดูสนุกมากๆมีเสียงหัวเราะเสียง ความแบบงุ้ยอะไรเงี้ยใน part ของแบบความน่ารักอะไรแบบ
งุ้ยเหรอ
งง
อะไรเงี้ย
แบบไหน
อย่าง part แบบพี่ฟรีนพี่โออะไรเงี้ยแบบเวลาแบบเขากุ้งกิ้งกันน่ารักกันเขาก็มีแบบ
อ๋อ อืม
อะไรเงี้ย
แล้วมาถึงตอนซีนเราคนรอบตัวบอกว่าไงคะ
จริงแล้วคนบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะผ่านไป
<laughs> ไม่จริง
ตลกตลกครับตลกตลกครับผมหนังน่ารักมากครับอยากให้ทุกคนได้ดูครับผมให้เราเป็นความสุขปลายปีนี้ของคุณนะครับ
พี่นอนตลก
อืมอ่ะค่ะฟินแล้วค่ะ
ฟินสนุกมากค่ะเมื่อวานคือเป็นการเปิดใจดูหนังผีครั้งแรกของหนูแล้วก็มันเกินความคาดหวังของเราไปเยอะมากก็สนุกแล้วก็ครบรสแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากให้ทุกคนมาดูกันจริงๆมันน่ารักจริงๆค่ะ
พี่อาร์ล่ะคะคาดหวังว่าเราจะเป็นนักแสดงร้อยล้านเลยค่ะเรา
ผมคาดไว้ที่ประมาณสัก800ครับ
โอ้โหน้อยจัง
800 ล้านพอละ
อ่ะ
น้อยอ่ะเอาดีๆ
อันนี้เบาๆใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเบาๆน่าจะถึงภายใน3 วันด้วยครับดูดวง
โอ้โห
800 ล้านยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ต้อง
เป็นร้านกี่ล้านแล้วคะ
ค่ะ
อะไรนะฮะ
800 ล้านเป็นของพี่อาร์ตกี่ล้าน
เป็นของฟรีนก็700 กว่าแล้วครับ
เอา
แต่ของโอ้อีก100ฮะผมก็เสียหลังไม่มีอะไรครับ
เพราะเราไม่คิดเหมาลงอะเหมาลง
เหมาโลงเหรอฮะ
ใช่
ทำอย่างนั้นทำไมครับ
เหมาลงให้แฟนๆขับพี่อาร์ตไง
ไม่มีไม่ได้คนเดียวครับไม่มีเลยครับไม่เคยมีแฟนคลับมาก่อนในชีวิตแต่ถ้ามีแฟนคลับทักมาครับเดี๋ยวเหมาลงให้ได้ครับ
นี่
อันนี้
ปูป่ามาก
พูดแล้วนะ พูดเอง
ช่วยกันได้ไหมวะช่วยกันได้ไหมวะ
พูดเองนะ
มีแฟนคลับโอ้งบน้อยเขาอยากดูพี่ช่วยหน่อย
จริงป่ะ เดี๋ยวช่วยกันลงหนึ่ง
อ่า
ลงเล็กเอาลงเล็ก
ให้น้องฟรีนสอนนะคะน้องฟรีนเขามีแบบแฟนคลับเยอะพี่อาจจะได้หม่าหมีป่ะคะ
อะไรนะฮะ
หม่าหมีหม่าหมี
มัมหมี
เรียกมามีเลยมามีครับเนี่ย
มัมหมีครับ มันดูดีไหมฮะเนี่ย
น่ารัก
น้องทำดูน่ารักเลยฮะ
น่ารักค่ะ
แล้วเสียหลังนะคะอยากมีหม่าหมีว่าเขาเลยนะ
มามีครับเร็ว
แม่ แม่ได้บักหลายเนี่ย
อันนี้ก็จะเหมาลงเหมือนกันปะคะ
เหมาลงครับ
เพราะอะไรหรืออะไรไง
ครับผมก็ผมอาจจะเหมาลง สัก หกที่
เยอะจ้ะ
เยอะ
ลงหนังเหรอฮะ
เอาเหรอครับ
ลงหนังเหรอฮะ
ใช่ใช่
คิดว่าพี่โอ้หม่าหมีบ้าง
มามีครับ
เผื่อรอบนี้จะได้มีหม่าหมีไง
โอ้มัมหมี่บ้างอ้อนมัมหมี่
อ้อหม่าหมีหน่อย
มัมหมีครับมาดูไรเดอร์กันเยอะๆนะคะ
ขออนุญาตสอบถามครับสามสื่อนี้มาอยู่ไหนครับ
รอรอ
ไม่เห็นมีสาย
เนี่ย
วงการบันเทิงอ๋อวงการบันเทิง
เชีย
วงการบันเทิง ยืน ถวายอยู่
เขาเป็นแบบไร้สายมาเดอร์
อ๋อโอเคโอเค
รุ่นใหม่แล้วมาเดอร์
เป็นระบบบลูทูธ
ถือเฉยถือเฉยเอา feel
ให้ถือเฉยๆเอา feel
เอา
feel
ส่งเสียงให้กันส่งเสียงให้กันโอเคโอเค
นอกจออยากขำขนาดนี้แสดงว่าข้างในโรง
โอ้ในโรงลองไปดูครับลองไปดูครับ
อ่ะไหนพูดช้าๆอ้อนหม่าหมีหม่าหมีหน่อยเร็ว
มามีหนูมีแม่ด้วยเหรอ
เขาไม่มีหรอกเอาแฟนก็
อ๋อก็ ฝาก Girlfriend ทุกคนนะคะ มาดูไรเดอร์กันเยอะๆนะคะนะคะมามี <laughs> มีปะวะ
อ่ะไหนค่ะนะคนที่ดูแล้ว spoil หน่อยให้พี่โอกับฟี spoil หน่อย
spoil
spoil มันมีแต่ความฮาครับ ต้องบอกเลยว่าเตรียมไปฮาเต็มที่แล้วก็ ก็มีความน่ากลัวด้วย สยดสยองนิดหน่อย แต่
มีน่ารักด้วย
ดูได้ทุกวัย
ใช่
ครับ
ค่ะ มีน่ารักด้วยแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กมีเซอร์ไพรส์
ถือด้วย
เมา มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆตัวละครเลยค่ะ น่ารักจริงๆ เอาอะไรอีกครับคุณ
ไม่มีเลยครับหกสื่อนี้ไม่มีไมค์นะครับ โอเคครับ
ไม่แล้วเราต้องเตรียมท่ากลัวยังไงวะให้เสียหลังทำท่าแบบเราต้องเตรียม
เรากลัวยังไง
ท่าตกใจของเราตอนที่แบบว่าผีสาวโผล่มา
โอ้โห ของเขานี่มากด้วย
คือมันน่ากลัวมากๆครับผมนะครับผมแต่ว่าถ้าทุกท่านที่เคยได้ดูอังกอร์ครับผมเตรียมท่ากลัวเสือไปนะครับ
ว้า
แล้วพี่อาร์นะคะเราต้องเตรียมท่ากลัวยังไงบ้าง
แนะนำว่า ไปดูกับแฟน ไปดูกับภรรยา ไปดูกับเด็กเนี่ยครับมันจะทำให้
อะไรนะ
เด็กที่บ้านเนี่ย
ไม่ใครมีเด็กก็ไปดูเลยครับเวลากลัวก็กอดกอดกัน
อ่า
แสดงความรักให้กัน
อุ้ยมันจะไอ้นั่น
ครับ มันจะอะไรลูก
มันจะไอ้นั่น
มันจะอะไรลูก
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นอะไรลูก ไม่เยอะไปเหรอครับหรือว่าไง หกสื่อนี้ไม่มีไม้นะครับทุกท่านครับครับ
โอเคค่ะอ่ะสุดท้ายให้ทุกคนฝากไรเดอร์กับแฟนๆหน่อยค่ะ ขอ800 ล้านให้พี่อาร์ตหน่อย
ก็เข้าโรงแล้วค่ะฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะไรเดอร์ครับ
โอเคค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ 10 ธันวานี้นะครับห้าม
เข้าแล้ววันนี้
อ๋อวันนี้แล้วนะครับวันนี้ต้องไปดูแล้วนะครับก็จองตั๋วกันได้เลยนะครับก็อยากให้ไปดูครับเพราะว่า
ใช่ครับ
happy มากๆมีความสุขมากๆอยากให้ไปดูเยอะๆครับ
อืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
หกสื่อนี้นะครับ
พี่อาร์ต พี่อาร์ต bye bye ไลฟ์หน่อย
หกสื่อนี้นะครับ
แล้วเฮียมาก
ไลฟ์อยู่
เป็นหกสื่อที่เงียบ
สี่ท่าน bye bye ไลฟ์หน่อย
ตอนนี้เราอยู่ในไลน์นะคะ
bye bye ไลฟ์หน่อยค่ะ bye bye ไลฟ์หน่อยค่ะ
เป็นไรด้วยเหรอฮะ
ไลฟ์
ไลน์อยู่ค่ะ
ไม่
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
หกสื่อนี้มาสักครู่ใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ